สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พ่อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องที่หยิบยกเอาไม่ว่าจะเป็นประเด็นกระแสต่างๆ ที่เกิดขึ้นในทางสังคมมาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยาย ตามสไตล์มาดามหน่อยนั่นน่ะนะคะ พี่น้องเจ้าค่ะ ยินดีด้วยน้ำตาไหลเลยล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอะไรคะ หลังจากที่มาดามหน่อยเองก็ติดตามข่าวคราวเน็ตไอดอลของเราเองนี่แหละค่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวแสงทอง ก็เป็นเน็ตไอดอลผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะนะคะ แล้วก็วันนี้เองเป็นวันที่พิเศษที่มีข่าวดีอย่างนั้นก็แล้วกัน มีข่าวดีถือว่าเป็นข่าวด่วนข่าวดีบิ๊กเซอร์ไพรส์ดีใจกับอีหนูนาริตะของป้าแจ๋วอะนะคะ อีหนูนาริตะของป้าแจ๋วมีน้องแล้วค่ะพี่น้องค่ะ น้ำตาไหลกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็แพรวพราวแสงทอง เป็นการที่บิ๊กเซอร์ไพรส์อย่างที่ขึ้นหัวข้อนั่นแหละค่ะพี่น้อง หลังจากที่วันนี้เองวันที่ 19 เป็นวันครบรอบวันเกิดของอีหนูนาริตะนั่นนะพี่น้องนะ แล้วก็มีการบิ๊กเซอร์ไพรส์ว่ามีการตรวจครรภ์แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีการตรวจแล้วแหละ แต่มันก็ยังถือว่าไม่ชัดเจน แต่วันนี้ก็ถือว่าชัดเจนสุดๆ คือการตรวจครรภ์ก็จะมีขีดแดง 2 ขีด อย่างที่ว่าถ้าขีดหนึ่งก็ถือว่าไม่ท้อง ถ้าขีดที่ 2 ขึ้นมาก็ถือว่าท้องนั่นแหละค่ะ ฉะนั้นก็คือวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่บิ๊กเซอร์ไพรส์พอดีมาดามหน่อยได้ติดตามแล้วก็เอามาขึ้นกระทันหันนั่นนะคะพี่น้องค่ะ ดีใจน้ำตาไหลกับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเอง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องบิ๊กนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็มีการโพสต์ลงใน Facebook ค่ะพี่น้องว่า ณ ตอนนั้นบิ๊กเซอร์ไพรส์มีการปิดบังไม่บอก ก็คือมาบอกตอนที่มาฉลองวันเกิดว่างั้นเถอะ มาฉลองวันเกิดให้อีหนูนาริตะนะคะพี่น้อง แล้วก็มีการโพสต์บอกว่าตะกี้เมื่อ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมาตะกี้ในโพสต์สาธารณะในทาง Facebook ก็มีการบอกว่านอนบ่หลับว่าซั่นไหมคะพี่น้องคะ นอนบ่หลับว่ามีการเซอร์ไพรส์อะไรอย่างไร พอรู้ว่าเมียท้องว่างั้นเถอะ ก็ถึงขั้นทำให้ผู้ใหญ่บ้านน้องบิ๊กเองเนี่ยนอนไม่หลับเลย ขนาดคนฟังคนลุ้นอยู่อย่างเรานี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่ากับการที่ก่อนหน้านั้นก็อย่างที่บอกเนาะ พอหลังจากที่เขามีน้องลลิตะพอสักพักหนึ่งแล้ว เขาก็บอกว่าต้องการที่จะปล่อยเลย เพื่อที่จะให้มีลูกแล้วก็จะไปเที่ยวนู่นนี่ไปขอ แล้วก็ทุกคนก็จะมีการลุ้นการแซวบอกว่า กับการไปเที่ยวที่ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างไร น้องโตเกียวจะมาจริงไหมอะไรยังไง เพราะว่าเขาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรยังไง ก็ถือว่าไปเที่ยวแล้วก็ไปแก้บนด้วย อย่างที่อย่างไปเหนืออย่างนี้ก็ไปแก้บนแล้วก็ไปขอซ้ำไงคะพี่น้องคะ แล้วก็ไปเที่ยวที่ไหนก็ตามเนี่ยถ้ามีวัดมีอะไร เพื่อนก็จะมีการขอไงคะพี่น้องว่ากับการที่ขออยากให้มีลูกมีเต้า ต่อกันมาเลยประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็รอแล้วรอเล่าก่อนหน้านั้นก็มีการตรวจอยู่บ่อยๆเหมือนกัน พอผิดปกตินิดนึงก็มีการตรวจอยู่แต่ก็ยังไม่มาอย่างที่ว่าเนาะแต่วันนี้เป็นวันที่ถือว่าวันสำคัญล่ะค่ะพี่น้องเราก็ดีใจไปด้วยดีใจไอ้มาดามหน่อยเองก็ยายหน่อยเองนี่ก็น้ำตาไหลกับลูกกับหลานล่ะค่ะพี่น้องว่าอินูนาริตะมีน้องแล้วเพราะมันขึ้น ขีดที่2นี่แต่ถึงไม่ถึงขั้นกับ 100% แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ถือว่าท้องนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่แม่แพรวเองก็บอกว่าต้องรอไปตรวจให้เป็นจริงเป็นจังกับทางหมอก่อนแล้วก็ถึงจะได้รู้ว่าอันนี้คือ 100% แต่ก็คงจะมั่นใจแล้วล่ะว่าน้องมาแล้วอย่างที่ว่าก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นน้องโตเกียวจริงไหมจะเป็นชายเป็นหญิงนั่นแหละแต่ถ้าพูดตามจริงเขาก็ปล่อยมานานเห็นบอกว่าถ้าพูดตามจริง ปล่อยแล้วก็พยายามลุ้นอยู่นี่ก็ตั้ง 6-7 เดือนต่อมาอย่างที่ว่าก็คือปล่อยเพื่อที่จะให้มีน้องต่อกันเลยก็รอมานานเหมือนกันพอตอนนี้ก็มาเซอร์ไพรส์ในวันเกิดของลูกสาวคนโตอีหนูนาริตะนั่นแหละ ตอนนี้อีหนูนาริตะวันที่19วันที่19วันนี้เป็นวันเกิดของอีหนูนาริตะครบ2 ปีเต็มนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่ทุกคนก็ไปบอกมีการฉลองวันเกิดให้แต่อีหนูก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาตื่นเต้นอะไรกันพ่อกับแม่เอาอะไรมาโชว์นู่นนี่นั่นอีหนูก็ไม่รู้เรื่องกับเขาหรอกว่าหน้าตีหน้าตีค่ะพี่น้องค่ะไอ้น้องอีหนูนาริตะของป้าแจ๋วนั่นนะคะพี่น้องนี่คือเราก็เป็นคนที่ติดตามอย่างนั้นแล้วกันแล้วก็น้องบิ๊กเองเป็นเน็ตไอดอลของทางช่องฮักนะสวีเดนอยู่แล้ว หมอแม่ติดตามแล้วก็ให้เป็นเน็ตไอดอลของช่องเราอยู่แล้วนะคะพี่น้องคะอิจฉาในความที่เพิ่นเป็นคนธรรมดาแล้วก็มาโด่งดังเป็นมหาเศรษฐีในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยเราก็อยากก๊อปปี้อยากเลียนแบบอยากดึงดูดเอาเพื่อที่จะมาสร้างเป็นแรงบันดาลใจแรงจูงใจให้ทางช่องก็ว่าได้แต่ตอนนี้ก็คือช่วงที่ลุ้นเพิ่นไปที่ไหนเพิ่นก็มีการไปขอลูกขอเต้านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วตอนนี้ก็คงจะเป็น 90% แล้วล่ะมาดามหน่อยว่าน่าจะมีการท้องแน่นอนนั่นแหละค่ะเพราะว่าเพิ่นโชว์ขีด แดงๆเพราะคนที่ท้องนี่ก็อย่างที่บอกเอามาตรวจเองที่บ้านเพิ่นบอกว่าเอามาตรวจเองที่บ้านแล้วก็มันตะเกาะวันก่อนหน้านั้นก็จะขึ้นขีดที่2ก็แค่ลางๆแต่พอวันนี้ล่าสุดนี่ที่เอามาโชว์พี่น้องประชาชนในวันเกิดของอินูนาริตะนี่ก็คือขีดที่2ก็คือชัดขึ้นแสดงว่าท้องจริงๆนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องการที่จะไปหาหมอให้หมอตรวจให้หมอตรวจเพื่อ make sure อีกทีหนึ่งว่า ตกลงท้อง 100% หรือเปล่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่นี่ก็คือวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีเป็นวันเกิดของอีหนูนาริตะแล้วก็พ่อแม่ก็ น่าจะประกาศสิ่งที่ดีๆ ประกาศบิ๊กเซอร์ไพรส์ให้พี่น้องประชาชนคนที่ไปร่วมฉลองงานวันเกิดให้อีหนูนาริตะ แล้วก็ทุกคนก็ยินดีดีใจร้องห่มร้องไห้น้ำตาไหล คนที่อยู่ทางไกลอย่างมาดามหน่อยอย่างป้าหน่อยอย่างยายหน่อยนี่ก็พอได้เห็นแล้วตะกี้ก็น้ำตาไหลด้วยนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีลุ้นอยู่ที่น้องแพรวบอกว่ากับการที่ ไปตรงโน้นตรงนี้ไปเที่ยวจังหวัดนั้นไปเที่ยวจังหวัดนี้ไปขอพรขอพระนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรเมื่อไหร่จะมาก็ลุ้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นไปเที่ยวที่ไหนก็จะมีการขอเพื่อที่จะให้น้องมาไวๆประมาณเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ทุกคนถ้า FC ที่ฟังอยู่ที่ติดตามอยู่ก็นาริตะมาไหมนาริตะมาไหมไปเที่ยวที่นู่นที่นี่สวีทสวานกันนี่นาริตะเอ้ยโตเกียวจะมาไหมประมาณเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็และแล้วก็คิดว่ามาจริงแต่จะเป็นโตเกียวหรือเปล่าหรือจะเป็น น้องสาวอีกคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่น้องคะแต่โอเคเขามาแล้วก็ถือว่าดีใจดีใจด้วยนั่นแหละค่ะนี่ก็คือเป็นข่าวล่ามาแรงที่ได้ยินได้ฟังได้ติดตามแล้วก็ถือขั้นน้ำตาไหลด้วยนั่นแหละพี่น้องเนาะพี่น้องกับการที่คนที่เขาอยากมีก็ว่าได้คนที่เขาอยากมีมันก็มียากยากอย่างที่ว่าก็รอก็ลุ้นมาน้องได้แต่2 ปีเท่าว่าเขาก็รอมาเป็น2 ปีนั่นแหละหลังจากที่คลอดแล้วเขาก็มีวางแผนที่จะต่อและนี่ก็คือเป็น แพรวพราวแสงทองนี่ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งแหละค่ะพี่น้องคะเป็นคุณแม่ เลี้ยงลูกโดยท้องโดยที่ขึ้นเวทีไปแสดงหมอลงหมอลำขึ้นเวทีโดยที่ตัวเองท้องซึ่ง ถ้าจะพูดตามจริง ตาม FC ตามใครก็ตามที่ติดตามอยู่ก่อนหน้านั้นก็จะมีบอกว่าถ้ามีลูกมีเต้าแล้วกระแสจะลดจะต่ำจะลงจะไม่ดีประมาณนะพี่น้องเนาะแต่คู่นี้เป็นการที่แสดงให้เห็นว่าเขารู้จักกันเขาท้องเขาเล่าสู่ฟังตั้งแต่ท้องอีหนูนาริตะนู่นแหละเขาเล่าสู่ฟังแล้วก็เป็นคนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนี่ก็คือเป็นการที่ลูก ช่วยหนุนนำว่างั้นเถอะค่ะพี่น้องค่ะแล้วเนี่ยก็เราก็รอว่าพอวันนี้มีการประกาศออกมาแล้วว่าโอเคท้องแน่ๆล่ะนะคะเพราะว่าขีดที่2นี่มันก็ถือว่าชัดเจนแล้วล่ะพูดถึงเนาะแต่คราวนี้ก็คือเราก็รอลุ้นแค่ว่าจะเป็นชายหรือเป็นหญิงจะเป็นน้องอีหนูนาริตะเป็นอีหนูนาริตะ2หรือเปล่าหรือจะเป็นน้องโตเกียวไปเลยหรือเปล่าตามที่คาดหวังของชาว FC อย่างว่าเนาะพี่น้องเนาะก็รอดูก็คงจะเป็นอุ้มท้องขึ้นเวทีแล้วก็พี่น้องประชาชนให้ความนิยมชมชอบและให้กำลังใจเยอะแยะมากมาย ลูกช่วยหนุนอีกคนล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เป็นคู่เดียวที่ อยู่ในแวดวง entertain ในวงการหมอลำที่อุ้มท้องร้องเพลงหมอลำนู่นนี่นั่นจนคลอดล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนั้นก็คือการท้องก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในการแสดงของเขาเองหรืออุปสรรคในการที่จะมี FC ลดลงไหมในการที่ดารามีลูกมีเต้านู่นนี่นั่นแต่คู่นี้เขาพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วไงคะพี่น้องค่ะยิ่งมีลูกยิ่งทวีคูณความดังยิ่งทวีคูณความที่ผู้คนให้ความนิยมชมชอบให้ FC เพิ่มมากขึ้นได้เงินได้ทองร่ำรวยขึ้นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นแวดวงหมอลำอะไรก็ตามคู่นี้เป็นคู่ที่ เป็นการที่ทำให้คนอื่นอยากก๊อปปี้ก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะนั่นก็คือน้องบิ๊กน้องแพรวนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็อินูไรตะก็ยินดียินดีด้วยนะ <laughs> อินูไรตะมีน้อง แต่ไม่แน่ใจว่าจะชายจะหญิงก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นชายเป็นหญิงก็ไม่ว่าหรอกเราก็ดีใจด้วยนะคะพี่น้องค่ะหยิบยกมาฝากในเหตุการณ์ที่เป็นข่าวดีถือว่าบิ๊กเซอร์ไพรส์ในวันนี้ก็แล้วกันนะคะพี่น้องเจ้าขาก็ยินดียินดีจนน้ำตาไหลยายก็น้ำตาไหลด้วยนี่แหละค่ะ ก็ส่งสารไปถึงน้องบิ๊กนะพี่น้องนะน้องบิ๊กน้องแพรวแล้วก็อีหนูนาริตะอย่างที่ว่ายินดีด้วยเด้อยินดีด้วยดีใจด้วยจนน้ำตาไหลผู้หลายยายนี่นะขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกเสียงทุกสายอันนี้ยินดีด้วยจากใจจริง ๆ รอเห็นโตเกียวน้อยก็ว่าอย่างนั้นแหละนะคะหรือไม่ก็รอดูบิ๊กน้อยอย่างนั้นแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ